สำนักงานประกันสังคม ภายใต้การนำของนางมารศรีใจรังษีเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้มอบนโยบายขับเคลื่อนการยกระดับการให้บริการสู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก โดยมุ่งเน้น สถานที่ต้องสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย บริการที่ตอบสนองความต้องการของประชาชน บุคลากรบริการด้วย Service Mind และมีเทคโนโลยีเข้าถึงบริการได้ง่าย สะดวกทุกที่ ทุกเวลา สำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรี สาขาบ้านโป่ง บริหารงานโดยนางกิตติมา วินยูวิจิตร ประกันสังคมจังหวัดราชบุรี และนางจุรีรัตน์บางเชย หัวหน้าสำนักงานประกันสังคมสาขาบ้านโป่ง ขับเคลื่อนงานตามนโยบาย พัฒนาคนให้เก่งดี นำไอทีประยุกต์ใช้สื่อสารทั่วถึงฉับไว กฎหมายทันสมัยทันเวลา มีข้าราชการและพนักงานจำนวน ยี่สิบหก คน ดูแลผู้ประกันตนและนายจ้างจำนวน หนึ่ง อำเภอ คืออำเภอบ้านโป่ง โดยมีสถานประกอบการในความรับผิดชอบ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แห่ง มีผู้ประกันตนรวมทั้งสิ้น เก้าหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบห้า คน แยกเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จำนวน สามหมื่นสามพันแปดร้อยสามสิบหก คน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จำนวน แปดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จำนวน ห้าหมื่นสี่ร้อยสามสิบสอง คน สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสองทับสามสิบห้า หมู่ ห้า ตำบลเบิกไพร อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โดยครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสาร และงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ สำนักงานเปิดให้บริการในวันและเวลาราชการ โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีบริการขนส่งสาธารณะสะดวกต่อการเดินทางสามารถติดต่อโทรนัดหมายได้ และมีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางไว้อย่างชัดเจน มีจุดประชาสัมพันธ์เป็นจุดแรกรับ เพื่อคัดกรองผู้มารับบริการ ให้คำแนะนำการขอรับบริการ ตรวจสอบเอกสารเบื้องต้น รวมถึงกดบัตรคิว มีโต๊ะและตัวอย่างการกรอกเอกสาร มีป้ายประชาสัมพันธ์ลำดับขั้นตอน ณ จุดก่อนเข้ารับบริการ และจุดบริการ มีป้ายแผนผังสำนักงาน มีป้ายกระบวนงานการให้บริการคู่มือสำหรับประชาชนและ คิว อาร์ Code มีการกำหนดผู้รับผิดชอบและหมายเลขโทรศัพท์ไว้อย่างชัดเจน ภายในสำนักงานจัดพื้นที่ใช้สอยอย่างเป็นระเบียบ สะดวกต่อการเคลื่อนไหว ในจุดที่อันตราย มีแถบเตือนให้ระมัดระวัง มีแสงสว่างเพียงพอในการให้บริการ มีที่จอดรถ จุดบริการน้ำดื่มที่นั่งพักคอย มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีการประเมินความพึงพอใจณจุดบริการ มีป้ายกำหนดให้เป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่บริเวณรอบสำนักงาน มีภูมิทัศน์สวนหย่อม จุดเช็คอินที่เป็นพื้นที่สีเขียวสาธารณะ ต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้มารับบริการ มีจุดบริการแก่บุคคลพิเศษ โดยคำนึงถึงผู้พิการสตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ มีรถเข็นทางลาดต่างระดับ มีกริ่งกดเรียกเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือในการเข้าห้องน้ำผู้พิการ มีปุ่มกดสัญญาณขอความช่วยเหลือกรณีฉุกเฉิน มีการคัดแยกขยะ ตามประเภทชนิดของขยะ มีการรณรงค์ใช้ถุงผ้าและตะกร้าแทนถุงพลาสติกกล่องโฟม เจ้าหน้าที่ Reuse นำกระดาษที่ใช้แล้วหนึ่งหน้า กลับมาใช้ซ้ำอีกหน้า เข้าร่วมโครงการ นำกระดาษเก่า มาแลกกระดาษใหม่ มีการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ร่วง มีนำขยะเปียกใส่ถังหมักรักโลก และปลูกผักสวนครัว ให้เจ้าหน้าที่เก็บไปรับประทานได้ มีการดำเนินการตามนโยบายประหยัดพลังงาน กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ ปรับอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศา ให้ปิดสวิตช์ไฟและถอดปลั๊กไฟทุกครั้ง หลังใช้งานเรียบร้อยแล้ว และติดตั้งอุปกรณ์แสงสว่างพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดและประหยัดพลังงาน ปลูกต้นไม้รอบอาคาร เพิ่มความร่มรื่น มีการจัดทำและทบทวนปรับปรุงคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ครอบคลุมถูกต้องและทันสมัยอยู่เสมอ และมีการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดการใช้เอกสาร อำนวยความสะดวกแก่ผู้รับบริการได้ทุกที่ทุกเวลาเช่น จัดทำระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เพิ่มช่องทางการส่งข้อมูลการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนผ่านระบบ e-Service ชำระเงินสมทบ ผ่านระบบ e-Payment โดยสามารถพิมพ์ใบเสร็จรับเงินด้วยตนเองผ่านระบบ e-Receipt ผู้ประกันตนและผู้มีสิทธิสามารถยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนด้วยตนเองผ่านระบบ e-Self-Service นายจ้างและลูกจ้างสามารถยื่นขอรับเงินทดแทน กรณีประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานด้วยระบบ e-Compensate มีการปรับปรุงพัฒนาและกำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแลระบบ call center รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน ให้คำปรึกษาและระบบติดตามแก้ไขปัญหาผ่านศูนย์ฮอตไลน์หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก โดยเจ้าหน้าที่สามารถตอบกลับในระบบ จนกระทั่งแล้วเสร็จและปิดเรื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด มีช่องทางติดต่อราชการที่สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงบริการได้หลายช่องทาง โดยมีการกำหนดมาตรฐานและแต่งตั้งเจ้าหน้าที่บริการตอบกลับในแต่ละช่องทางทั้งที่สำนักงาน และช่องทางบริการอื่นๆ เช่น ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทางแอปพลิเคชัน เอส เอส โอ Plus แอปพลิเคชัน ไลน์ แอท เอส เอส โอ ไทย ทาง Facebook สำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรี สาขาบ้านโป่ง แอปพลิเคชันกลุ่มไลบวร และหน่วยเคลื่อนที่บริการเบ็ดเสร็จ เอส ดี ยู มีแผนปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของสำนักงานประกันสังคม มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการยกระดับการให้บริการสู่มาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก โดยมีการจัดประชุมวางแผนและติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อปรับปรุงภาพลักษณ์รวมถึงคุณภาพการให้บริการให้เป็นไปตามมาตรฐาน มีการบูรณาการระหว่างหน่วยงานให้ทำงานสอดคล้อง โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อลดความซ้ำซ้อนและลดความผิดพลาดในการกรอกข้อมูล เช่น เชื่อมโยงกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรื่องการขึ้นทะเบียนนายจ้าง เชื่อมโยงกับกรมสรรพากร เรื่องการออกหนังสือรับรองการจ่ายเงินสมทบ เชื่อมโยงกับกรมการจัดหางาน เรื่องการขึ้นทะเบียนว่างงาน และการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินหรือภัยพิบัติ มีการซักซ้อมแผนการป้องกันและระงับอัคคีภัย ซึ่งสำนักงานมีความพร้อมทั้งด้านสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ถังดับเพลิงและเจ้าหน้าที่มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงาน โดยจัดให้มีโครงการเสริมสร้างสมรรถนะบุคลากร และโครงการจัดการความรู้ของสำนักงานเป็นประจำทุกปี มีการสำรวจความต้องการและความคาดหวังของผู้มาใช้บริการเพื่อมาปรับปรุงการให้บริการ และมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ โดยบริษัทซุปเปอร์โพลจำกัด ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรี สาขาบ้านโป่ง ได้รับคะแนนความพึงพอใจ ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหกห้า มีงานบริการที่นอกเหนือความคาดหมาย โดยจัดตั้งกลุ่มไลน์ ชื่อกลุ่ม ผู้ทุพพลภาพสปส.บ้านโป่ง เพื่อใช้ในการติดต่อสอบถามให้คำแนะนำระหว่างผู้ทุพพลภาพและผู้ดูแลกับเจ้าหน้าที่และบันทึกตำแหน่งบ้านของผู้ทุพพลภาพไว้ในโน้ตกลุ่มไลน์เพื่อใช้ในการค้นหาตำแหน่งบ้านผู้ทุพพลภาพที่จะออกเยี่ยมให้กำลังใจให้คำแนะนำและมอบของเยี่ยมให้ถึงมือผู้ทุพพลภาพโดยเร็ว มีการบูรณาการร่วมกับโรงพยาบาลซานคามิโรส่งนักกายภาพบำบัดลงพื้นที่ให้คำแนะนำสอนการฟื้นฟูกายภาพบำบัดแก่ผู้ทุพพลภาพและผู้ดูแลให้สามารถทำได้เองที่บ้าน รวมถึงกรณีที่แพทย์ได้ออกใบรับรองแพทย์ให้ผู้ทุพพลภาพ ซื้อรถเข็นจากร้านค้า ซึ่งผู้ทุพพลภาพต้องสำรองเงินซื้อก่อน แล้วนำเอกสารหลักฐานมาเบิกคืนกับสำนักงานประกันสังคม ผู้ทุพพลภาพบางราย ไม่มีเงินซื้อก่อน สำนักงานได้มองเห็นถึงความเดือดร้อนดังกล่าว จึงดำเนินการให้เจ้าหน้าที่จัดซื้อรถเข็นที่ร้านค้าพร้อมดำเนินการเรื่องเบิกคืนและส่งมอบให้แก่ผู้ทุพพลภาพได้ ภายในวันเดียว จึงเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างความพึงพอใจต่อผู้ทุพพลภาพและผู้ประกันตน สำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรี สาขาบ้านโป่ง พร้อมที่จะปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีความมุ่งมั่นในการให้บริการมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกรวดเร็วให้เกิดการให้บริการที่มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นแก่นายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนและประชาชนทั่วไป ที่มาติดต่อราชการรวมทั้งมอบความห่วงใยใส่ใจดูแลผู้ประกันตนทุกช่วงวัยให้ได้รับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายอย่างครอบคลุมเพื่อให้เป็นองค์กรแห่งความเชื่อมั่นด้านการให้บริการประกันสังคมที่ทันสมัยตลอดไป